โอเคอย่าให้มันร่วง
เดี๋ยวพ่อจะให้น้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับเล่นเกมกันนะ
โอเค
เดี๋ยวจะให้น้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับยิงเป้านะถ้ายิงโดน ล้มทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพ่อมีของรางวัลให้นะครับแต่ตอนนี้เรามาบรรจุกระสุนกันก่อนนะครับ
มันจุกระสุนก็คือ
กระ
เบบี้คิตตัน
สุนเจลนั่นเองครับ
ใช่
และนี่ก็คือเป้าที่น้องโก๊ะกับพี่แอมจะต้องยิงนะครับนั่นก็คือคนแปลกหน้านั่นเอง สำหรับคลิปคนแปลกหน้านะครับอยู่ใน2คลิปถัดไปนะครับใครยังไม่ได้ดูก็กดเข้าไปดูในหน้าช่องได้นะครับโอเคคาถาแยกเงา ฟึบนี่ครับทั้งหมด6เป้านะครับ1 2 3 4 5และ6นะครับน้องโก๊ะกับพี่แอมจะต้องช่วยกันยิงนะครับ โอเค ไปดูกันครับ เป็นไงครับน้องโก๊ะพี่แอมครับปืนพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
มาทดสอบปืนกันก่อนเร็ว
ไม่ออก
ปืนไม่ออกเลยครับ ปืนน้องโก๊ะออกไหมครับ โอ้โหปืนพี่แอม โอ้โหปืนไม่พร้อมเลยครับ ปืนเราเก่านะครับเก็บไว้นานแล้วนะครับ
ใช่
ใครจะเป็นความหวังของเรากันเอ่ย โอ้ปืนแต่ละคนครับ
ลูกหมดได้ยัง
เรียบร้อย กระสุนก็หมดครับปืนก็ยิงไม่ออกครับ แล้วเราจะทำยังไงกันดีครับทำยังไงจะได้รางวัลจากพ่อเอ่ย
ไม่รู้ทำยังไง
<laughs> เฮ้ยของน้องโก้ออกอยู่ครับออกอยู่ เอาใหม่ลูกช่วยกันยิง ไม่ออกอีกแล้ว เอาใส่ลูกใส่ลูกพี่แอมครับใส่ให้น้องโก้คนเดียวเลยครับปืนพี่แอมรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาเยอะนะ เฮ้ยออกไหม
อ้าวออก
ปืนนี่อาศัยอะไรไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวออกเดี๋ยวไม่ออก เดี๋ยวให้น้องโก้โหลดกระสุนกันครับ ทีแรกพ่อตั้งใจว่าจะให้เพียงคนละ10 นัดเท่านั้นนะครับช่วยกันยิงให้ล้มนะครับ พ่อให้กระสุนไม่อั้นเลยดีกว่าไป
โอเค
บรรจุให้เตรียมพี่แอมบรรจุให้เตรียมแล้วเรามาช่วยกันยิงครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับ โอ้โหน้องโก้ล้มไปแล้วครับหนึ่งครับ
เอ้า มันไม่โดนเอ้ย
ยังไม่ถูกนะครับยังไม่โดน เอาให้ถูกเอาให้โดนครับยังไงครับ อนุญาตให้เข้าใกล้ได้อีกนะครับอนุญาตให้เข้าใกล้ได้อีกนะครับ ปืนไม่สมประกอบครับผม
โอ้ใกล้เกินเพราะ
โอ้โหโดนแต่ยังไม่ล้มนะครับขนาดใกล้ๆเลยนะครับ โอ้โหจ่อยิงยังไม่ถูกอีกครับ โอ้โห ไม่ถูกครับน้องโก้ครับ ไม่ถูกครับ โอ้เหลืออีก4ครับยังไงเอ่ย ยังไงครับ น่าสงสารจริงๆปืนก็ไม่สมประกอบครับ โอ้พี่แอมกว้างยังไม่ล้มเลยครับ
เอ้ย ก็ไม่จ่อยิงลงน้ำเลย
ครับผมอีก2ครับอีก2น้องโก้ช่วยกันครับพี่แอมขว้างยังไม่ถูกเลยครับ อ้าว <laughs> ลูกกระสุนไหลออกครับ โอ้โหจ่อยิงกันเอาขว้างไม่ล้มครับ อ้าวพี่แอมขว้างล้มไปแล้วน้องโก๊ะยังไงครับ
ควงได้ไหม ป้อง
เอาซะเถอะ <laughs> ยิงไม่โดนสักทีน่าสงสารครับโอ้โหปืนน้องโก๊ะกับปืนพี่แอมนี่เก็บไว้นานแล้วนะครับน่าจะปีกว่าแล้วมั้งเนาะ
ใช่
โอเคครับไปรับรางวัลกันครับ โอเคน้องโก๊ะครับรับไปเลยครับรางวัลก็คือนี่เลยเจ้ารถ 4 Wheel 360 องศาครับผม
ว้าว
ไปแกะกันครับแกะตรงไหนดีเอ่ย
แกะตรงรถคันนี้แหละแกะตรงนี้เหรอ
จะเปื้อนไหมครับทรายเต็มเลยครับ
ทรายเต็มเลย
มานั่งตรงนี้ดีกว่าครับมาครับ
แกะกันเลย ฮึบ ดูกันเป็นยังไง ว้าว มีรีโมทแล้วก็นี่คือ นี่เหมือนโดรนเลยทุกคน
เหมือนโดรนจริงๆด้วยพี่แอม
เหมือนโดรนผสมกับแมงมุม
แมงมุมยังไงเอ่ย
แมงมุมเพราะว่ามันเหมือนแมงมุมตรงเนี้ย
อ๋อโอเคครับงั้นเราไปเซ็ตรถก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โอเค
โอ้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 ยังไงครับ โอ้โห วุ่นวายพอสมควรครับ <laughs> มันเล่นยังไงเอ่ยพี่แอม
นี่ทุกคนถ้าเราอยากเดินหน้าเราก็ต้องกดสองข้างพร้อมกันนะทุกคน แต่ถ้าเราอยากถอยหลังเหมือนกันเราก็ต้องกดพร้อมกันนะทุกคน
กดหมายถึงว่ากด2อันใช่ไหมครับ
ใช่กดสองอัน
อ๋อแสดงว่า มันข้างนึงมันก็จะควบคุมแค่ข้างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้ว
มันจะคล้ายๆกับแทรกเตอร์แมคโครใช่ไหมน้องโก๊ะ
ใช่
โอเคครับ โอ้โห โอ้โหมันอะไรกันครับเนี่ย โก๊ะไหนโอ้โห ว้าว หมุนเป็นลูกข่างได้แบบนี้เลยเหรอครับน้องโก๊ะครับ
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดครับ
ถ้าเราอยากหมุนแบบลูกข่าง
ต้องทำไงครับ
เราก็ต้องทำอย่างนี้นี่เราก็ต้องอีกข้างหนึ่งต้องขึ้นกดสลับกันใช่
โอ้กดสลับกันนะครับ ตีลังกาโชว์หน่อยพี่แอม โอ้โหโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ เข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับ โอ้โหตีลังกาได้ครับ ระวังออกถนนครับ เบรกก่อน โอ้โหวุ่นวายจริงเลยครับไอ้รถคันนี้ครับ
หนึ่งสอง
ว้าว หมุนเป็นลูกข่างเลยครับ พ่อเห็นมีไฟด้วยอ่ะพี่แอม
ใช่
ถ้าหมุนกลางคืนน่าจะสวยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาหมุนกันตอนมืดๆอีกทีนะพี่แอม ไปครับ
ว้าว สวยมากเลย
มีไฟด้วยครับยังสวยเลยครับ
เป็นลูกข่างเลย
หมุนเป็นลูกข่างเลยครับ ไงล่ะ โอเคไหนลองตีลังกาหน่อยครับ โอ้โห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 กลับมาสิครับเข้าป่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องโก้ตีลังกาเลยครับ เดาทิศทางไม่ได้เลยนะครับว่าจะไปทางไหนครับ วิ่งกลับไปกลับมา โอ้เวียนหัวหน่อยนะครับ โอเคเจ้ารถ 4 wheel 360 องศาเป็นไงบ้างครับน้องโก๊ะพี่แอมครับ
สนุกมากเจ๋งมากเลย
สนุกมาก
มันแปลกมากเลยนะครับรถแบบนี้นะน้องโก๊ะกับพี่แอมก็ไม่เคยเล่นนะครับ
ใช่
สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมขอลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย